สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่นะครับ แล้วก็ผักของเราก็มีมะระมีโหระพาแล้วก็ใบแมงลักแล้วก็
ใบแมงลัก ผักชีใบเลื่อย
โอ้โหครบเลยมาตักเอาเลยครับผม
หลายอย่าง
โมแดดสองหน้านนท์พี่ไปปิดแป๊บนึงนะ
โอเค
ตักไปเลย
ตักรอแล้วกัน มาเด้อคุณผู้ชม กินขนมจีนอีกแล้ววันนี้
ขนมจีนไม่กินง่าย
ใช่กินง่าย
แต่ขนมจีนแหละ
ช่วงนี้ไม่ค่อยหิวข้าวอ่ะอยากกินแต่เส้น
กินแต่กลับ
ใส่ตีนไก่มาด้วยวันนี้
เป็นยังไงบางยัง
ฟังแล้ว
เด็ดรอดเป็นนิดนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรขาวดีจะได้ดูขาวๆหน่อยในกล้องนี้
ได้เนาะอืม ไม่ต้องขาวหรอก ตามสภาพ
ขาวจะได้ดูดีหน่อยไง
เกิดมาดำจะทำขาวได้ไง
นี่โอ้โหแทกใจดำแล้วเนี่ย
อืม กี่หัว
ไม่รู้ตักมาหมดเลย เกือบครึ่งอะเมื่อกี้ตักมา
โอ้ยเฮ้ยเกือบไม่ได้กินแล้ว
อืม
เฮ้ย
หมด บอกแล้วให้เอาถ้วยใหญ่ๆมา
ลืมเอากระมังมา
นี่เห็นไหมนี่
เออ
ไม่มีหก
ไม่เป็นไรมีพนักงานอยู่ อยู่ข้างล่าง
โอ้โหจะได้เป็นหัวเลยมั้งตกลงไปน่ะ
อืม เอา เอาไปทางข้างเนี่ย มาครับคุณผู้ชมครับพริกก็มีครับผมพริกขั่ว ผักนี่ผักดองผักกาดผัก หัวงอกพร้อมเลย เอาไปพังพุ่น
กินขนมจีนต้องเครื่องครบ ผักต้องมี
น้ำยาเยอะๆนี่
ใช่ กินขนมจีนไม่มีผักนี่แบบ ขาดอย่างแรงอ่ะ
อือหือ เข้มข้นดีเหรอ มันต้องใช้มือกล้วยก้า
อืม ไม่ได้ เส้นมันลื่น
อืมจับจาก ยังมัดไว้อยู่ ล้างมาแล้วนะ
คิดว่าแก่แล้ว
ไม่มัดกลัวมันหล่น
อืม แซ่บอีหลี
นี่แต่โชว์โชว์กินพริกนี่ อืม
ไม่ไหว นี่ก็เผ็ดพอแล้ว
โชว์ต้องเห็นโชว์กินพริกสิครับ ขาดไม่ได้ คือมะระ ผมชอบมาก
เด็ดเลยเด็ด
โหระพา อืม
เข้ากันไหมอ่ะ ใบอันเนี้ย
เข้าดิสุดยอดเลยแหละหอม นั่งไกลกันเลยมานี่มาใกล้มา กลัวตัวนี้ไง
เดี๋ยวนี้ขู่เมื่อกี้เนี่ย มาละวันนี้ ขม ถึงใจ ตอนไหนมะระสีจืดเนี่ยไม่ค่อยขม
เนาะ
อืม ผมสังเกตนะ แต่เนี่ยสีมันเข้มเข้มมาก อืม อืม
มากขนาดอะ
ของชอบ
เยอะ เดี๋ยวท่านได้อีกอ่ะ
อืม
ไม่ได้น้อยเจ๋อ
ผมตักมาสองถ้วย <laughs> เนี่ย
ฮะ ตกปืนไม่ตกปืนไม่หัวเลยครับ
ตกไปหัวนึงอ่ะ ทำไมกูไม่อิ่มอีกอ่ะ
ว่ามีอีกไหม นี่ วันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อานนท์ อันนี้ยกให้ไป
ดึงให้ ดึงนั่นน่ะ <laughs> คนละครึ่ง
กูบ่มเลย อันนี้บอกเข้ากันจะเข้านะ
เข้า อืมอร่อย ไหนๆก็เอามาละสักหน่อยนะ
อืม เริ่มกินเลย
อืม
อืม อืม
หอมหอม
อืม อ้าว มันกัดพริกไม่แซ่บหรอกอืม กัดทีน้อยกัดเยอะมันก็จะเผ็ด ขอให้ไม่ได้กิน
โอ้โห เผ็ดมาก
ผักกับงามนะ แก อยู่ในหอม ผักเท่า
ปักเถา
อืม เท่าหมดเลย
พริกจุ่นขึ้นจมูกเลยอ่ะ
นี่ลืม อืม เดี๋ยวเปิดมึง
ผมจัดการนะไม่เอาอ่ะ เอออันเนี้ย
นิสัยไม่ดีให้ตีน
ตีนไก่ เห็นชอบแง่นก็เลยให้
หืม
ชอบแง่น
อะไรนะ
ชอบแง่น
อืม
คือตอน
วันนี้รู้สึกว่ามุมมามเนี่ยวันนี้
ตอนนี้ผมยิ้มไม่ได้พี่เกมผักติดฟัน <laughs> ยิ้มมานี่หล่อแน่นอนอ่ะ
เฮ้ย ยังไม่ได้กินเลย
ตัวนี้ด้วย
หมดแล้ว ลืม อืม
ต้องแบ่งให้อีกใช่ไหมเนี่ย หืม ตักเนี่ยมันก็ได้
อันนี้ถ้วยให้มัน
โอ้เนาะ ให้ก็ให้เอา
เมื่อกี้นี่ก็เลย
พอนิดเดียวพอ อืม
พอกินตีแป๊บนึง ไม่ได้กินมาละเลย
ขมมันดิ
อืม
มาละวันนี้ขมมากเลยนะ
ขมๆนี่แหละอร่อย มาจะกินตีน หันไปทีนึงก็ไอ้ขนมจีนก็หมดถาดแล้ว ตักให้ อืม ไม่นั่งดูแต่ก็ไม่ได้กิน คุณผู้ชมก็ว่าให้ ไม่เห็นเป็นให้หมากินเลยอะไรอย่างนี้ ให้นะครับให้เวลาให้บางครั้งก็มีน้อยก็ให้น้อยมีมากก็ให้มาก บางครั้งส่วนมากก็จะให้ทีหลัง
แต่บางทีเราลืมนะกินหมดก่อนแล้ว
ไม่เหลือไม่เคยลืมเลย ไม่เคยลืมเธอ
อืม
แล้วก็ไม่เคยลืมเลือน หมด ทดน้ำ พัก กินก่อนนะ
แกกึกเลยเนี่ย
ใต้กินนะ นี่ เส้นไม่ต้องกิน กินน้ำเนี่ย เส้นให้หมากิน ขนมจีนวันนี้น้ำยาอร่อยมากนะครับเป็นน้ำยาเจ้าใหม่นะครับวันนี้ก็โอเคเลยนะฮะไปเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนนะครับผมไปพบเจอกัน
ไปน้ำ
ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ